มีดก็จะเป็นเข่า โย เสียบบ่ได้พี่น้อง คัดเอา โอ้ยฝนสิห้ำหัวอีกละ น้ำน้ำน้ำ โอเคครับพรุ่งนี้มาลุ้นกันครับพี่น้อง
ดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง โอ้ กบโดดพี่น้อง สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ยามมื้อเช้าครับ พาพี่พาน้องมาลุ้น ดักกบไว้นี่ครับ นี่เป็น ทางน้ำอยู่ข้าง อยู่ข้างคันแท่นี่แหละพี่น้อง นี่ครับ ลุ้นกันครับว่าจะมีตัวไหม คือบดินบดาวเถอะ
ลุ้นครับ มีพี่น้อง โอ้ตัวใหญ่ตัวละกบใหญ่ตัวนี้พี่น้องกบใหญ่ครับ มาแล้วมาแล้ว ตัวหนึ่งกับอุ่นใจแล้วพี่น้องนี่ อืมกบใหญ่ครับกบใหญ่ เขียวลืมๆเลย มาเบิ่งหลังที่สองกันนะ ใส่อยู่ข้างๆกันนี่ หลังหนึ่งเขาแล้วมันสิเขาอยู่บ่อีกหลังหนึ่ง เอาเหยื่อก็ยังอยู่ครับใส่ไปนี่แหละ กบมันตัวใหญ่ครับ อืม โอเคครับพี่น้อง ถือว่าใส่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยล่ะนี่ตัวใหญ่ครับ ฝากพี่ฝากน้องกดไลค์กดแชร์เด้อ เป็นกำลังใจให้น้ำครับใส่แอบกบหมานอยู่ครับพูดนะ ตัวใหญ่ใหญ่พี่ กบใหญ่เด้นี่รุ่นบ่แม่นรุ่นที่เคยได้เด้ครับ อันนี้นี่รุ่นแบบ สองตัวโลเลยนี่ โอเคครับ กดไลค์กดแชร์ครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ